สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะวันนี้ก็จะพาหนุ่มสาวเขาไป อาบน้ำนะคะเล่นน้ำ คลายร้อนกัน นี่นะกำลังเตรียมตัว
เอาเอานี่เอาได้เอาไป ไปโอ้ยมา
กำลังเตรียมตัวกันนะคะนะหนุ่มสาวนี่
โอ้ย
เราจะพากันไปอาบน้ำที่สระการบินไทยเหมือนเดิมนะคะนะไม่ได้มาหลายวันละนะ เราจะพาเขาไปด้วยกัน นะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สระเนาะ นะนี้นะ แต่งตัวหล่อแล้วนะ แต่งตัวหล่อแล้วนะพรุ่งนี้ออกเดินทางอีกนะ
แม่มุกถอย แม่ถอยไอ้
บ่าวสาวบ่าวสาวประควานบอกบ่าวสาว
ถอยมา ถอยมา
บ่าวสาวบ่าวสาวนะดู รักกันปลานปาปานจะกลืนกิน <laughs> ใช่ไหม
ถอย ถอยถอย แม่ไหม
มาคุยกันหรือยังว่าจะไปทางไหนนะฮะ คุยกันหรือยังสองเชือกนี้นะ เราจะไปไหนกันเนาะวันนี้
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ
เราจะไปเล่นน้ำ
ลง
แล้วพามาดูหลักใหม่ของพ่อพลายนะอยู่ตรงไหน นะคะ
ปลูกไว้นี่เลย
ผูกไว้นี่เหรอ
ปลูกไว้
โอ้ไว้นี่เนาะ
เหมือนเดิม
เพราะพรุ่งนี้เดินทางใช่ไหม อ่าเดี๋ยวไป เจอกัน นะเจอกันที่สระนะคะ นี่นะคะแม่ควานก็มารออยู่ที่สระแล้วนะนี้สระ มารออยู่นี่แล้วนะหนุ่มสาวกำลังเดินมานู้นนะคะแม่แม่ หนุ่มสาวกำลังเดินมา พอน้องมุกกับพี่สินจะมาอาบน้ำทำไมแบบอากาศดีจังเลย อากาศดีจังเลยนะแดดไม่มีเลยเมื่อเมื่อกี้ก็ฝนตกมา สามสี่เม็ดนะสามสี่เม็ด ฝนตกมามืดๆมานะสามสี่เม็ด ตอนนี้ก็ครึมๆอยู่นะครึมๆอยู่ กำลังจะออกมา อาบน้ำเนาะแม่แม่ ตอนนี้ในสระยังมีคุณยายอยู่เชือกหนึ่งนะเดี๋ยวให้เขาขึ้นก่อน ดู อารมณ์ดีจังเลยนะมากับเสียงเพลงนี่ <laughs> อารมณ์ดีจังเลยนะมากับเสียงเพลงเนี่ยนะคุณยายอยู่ข้างอยู่ในน้ำ ให้คุณยายขึ้นมาก่อน อืม คุณยายขึ้นมาแล้ว จากน้ำ อาบน้ำกัน แล้วก็ คนนี้ทำไมไม่ค่อยชัด <laughs> อันนี้ทำไมไม่ค่อยชัดนี่ มืดนะคะ อยู่ดีๆก็มืดเฉยเลย อยู่ดีๆก็มืดเฉยเลยนะคะแม่ อากาศดีซะงั้น ไหน ไหน เออน้องมุกเอาเต็มที่เลย เต็มที่เลยนะ โอ้ <laughs> น้องหมาลงมาแช่น้ำ น้องหมาลงมาแช่น้ำกับน้องช้างนะนี่ สบายไหม น่ารักจังเลย <coughs> เราบอกบอกว่าลงมาอาบน้ำสระด้วยกันนะสระเดียวกันนะ น้ำเย็นวะ เอาเอาเลย เอาป้าควานตกเลยนะ หายไปแล้ว เออ โอ้ยลม โอ้ยลม ลมเย็นสบายดี สงสัยพายุจะเข้า <laughs> สงสัยพายุจะเข้า เบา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  เบาพ่อหนุ่มเบา แช่น้ำนะร้อนๆแล้วก็มาแช่น้ำนะสบายนะแม่ ตอนช่วงเย็นอากาศแบบนี้น่าจะฝนหรือเปล่า โอ้น่ารักจังเลยหมาใครเนี่ย ดู <laughs> นะโอ้โหจุ่มนานจังเลย ผมแช่นานจังเลยผมผมบอกว่า อ่าสินจาบอกว่าผมกำลังสบาย นะผมกำลังเย็นสบาย อ่าทางนี้ก็ เออไม่สนใจใครเลยนะ ไม่สนใจใครเลยนะหนูสบาย แต่หนูจุ่มหนูก็รีบขึ้นนะเพราะว่าหนูกลัว หนูกลัวพี่สินหาย <laughs> หนูกลัวพี่สินหายนะ ลูกสาวแม่แม่เนี่ยรีบจุ่มรีบขึ้น แต่ทิ้งตัวลงนานไม่ได้กลัวหาย <laughs> มุดเลยรีบขึ้นเนาะ สบายจังเลย
โอ้ไหว
จะขึ้นแล้วเหรอ
พอแล้วพอใจแล้ว
พอใจแล้วใช่ไหม พอใจผมขึ้นเองครับ
พอใจแล้ว
อ่ะทางนี้ก็วิ่งตามค่ะ
พอใจแค่นี้
อ่ะทางนี้หลุดบอก
นะ
ทางนี้หลุดหรือปล่อย
อะไรนะ
หลุดหรือปล่อย
ไป
ปล่อยแล้วนี่
วางกระดานในทางเขา
โอ้ ปล่อยลิงป่ะนี่ฮะปล่อยลิงเหรอนี่
ไปดิ
ฮะปล่อยลิงละ ปล่อยลิงละนะ กลับบ้านละ อ่ากลับบ้านแล้ว นะเดินเดินกลับบ้านอีกอีกนาน <laughs> แล้วเดินกลับบ้านอีกนานนะคะแม่แม่ ไม่ต้องทำอะไรกันละ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรกันละ ส่งกันไปส่งกันมาอยู่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วนะหนุ่มสาวไปแล้วนะกลับบ้านกันนะคะนี่นะท่านใดที่ชอบนะท่านใดที่รักน้องๆนะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องมุกด้วยนะคะกับพลายสินทรัพย์ด้วยนะคะแม่ๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้แม่ขวัญก็ขอลาไปแล้วนะคะนะก็ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะผลไม้เย็นนี้นะคะแม่แม่ จ้าดาเดี๋ยวไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ